สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับรายการชิบหายโภชนา
ไม่ใช่
กำกับโดยต้องตาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไหนลองตีไข่หน่อยดิคะ ตีไข่เปี้ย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 
ไม่จี๊ดไม่จี๊ดตีงี้
ตีไข่ค่ะ ตีไข่
ตี
อันนี้แม่ช่วยนะคะ
อ่ะตีตี
อันนั้นคือวิญญาณสแตนค่ะ
ตีงี้
วิญญาณร่างเข้าเป็นเข้าทรง
ไม่ใช่เดี๋ยวโดนเตะเลย
อัญเชิญสแตนมาตีไข่ จับมือมา สุดยอด
อ่ะตีดีดีตีดี
นี่นะคะ
แล้วต้องใส่เครื่องปรุงใส่เครื่องปรุงไปยังคะ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอคะส่วน
ใส่แล้วเดี๋ยวก็โดนเทเลย
ชิบหายโภชนาค่ะ
อาฟ้าทำยังไงไข่
จะได้กินไหมคะเนี่ย
ได้กินค่ะ
ได้กินเหรอคะสุดยอดเลยค่ะ
ไข่ทอดไข่ ไม่ยกช่อง
มาป๊าป๊าถ่าย
กระทะ
ยกช่อง
คลิปให้หนู
แล้วแปลว่ากระทะร้อนแล้วนะคะ
ฉันก็รออยู่ค่ะ แต่ไข่ยังไม่เสร็จจ้า
ร้อนแล้วนะคะ แล้วตีไข่เสร็จหรือยังอะคะหกค่ะหกค่ะหกค่ะ มันจะหกแล้วค่ะ ใครเป็นคนใส่ไข่ลงในถ้วยนี่คะทำไมไม่เอากระมังมา
อ่ะยืนยืน
เอา
เอา
ยืน
เอาค่ะ เอาค่ะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ชิบหายโภชนาพร้อมค่ะ พร้อมค่ะ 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 พร้อมหรือยังคะ เทลงไปนะคะ เอาแต่ไข่นะคะอ้าสุดยอดเลยค่ะ
นี่นะคะ
คุณแม่ทำเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น้องตาทำสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้ต้องทำไงต่อคะทีนี้ทีนี้ไงต่อคะไงต่อคะ
เราก็จับกระทะหมุน
ระวังค่ะ ระวังค่ะ
จับมาหมุนมาทางนี้นะคะ
กลับมาหมุนทางนี้นะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็
แล้วก็อยู่นิ่งๆค่ะรอให้มาก่อนค่ะ
แล้วก็อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ มาถึงหนูค่ะอยู่นิ่งๆค่ะ
และเราก็ผัดผัดแบบนี้เลย
ต้องผัดเลยเหรอคะ เอาจริงเหรอคะ
ไม่ต้องไม่ผัดไม่ผัด
เอาจริงเหรอคะ
แต่ฉันจะรอก่อนค่ะ ให้ไข่มันหยุดฟูค่ะ
แต่หมาม้าบอกว่าไม่ผัดนะคะ เราจะเราจะต่อต้านไหมคะ เราจะแบบเป็นไรต่อต้านไหมหมาม้าบอกไม่ผัดเราผัดแม่งเลย
ทำไมหนูผัดได้ไหม
มากลับให้หรือหนูกลับ
อ่ะ
เอาเร็วเลย
กลับกลับ
ดิฉัน
พร้อมยัง พร้อมยัง อย่างมากก็โดนหมาม้าตีเอาดีวะ
นี่นะคะ
สุดยอดเลยค่ะ มีสแตนเข้าทรงอยู่แล้วค่ะ
สแตนไข่หล่นละค่ะ
สุดยอดค่ะ
ไข่มันหล่นค่ะ
ไข่เป็นทรงกลมสวยงามมากเลยค่ะน่ากิน
ไม่สวย
น่ากินค่ะ ไข่เป็นทรงกลมสวยงามค่ะ
ไม่ต้องเลยอย่าค่ะ
อย่าค่ะ อย่าค่ะ หยุดค่ะ ทุกคนหยุดค่ะ
ดูเฉยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวกระทะบวก
หยุดเฉยๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็ผัดค่ะ
แล้วก็ผัดค่ะ
ไม่ต้องผัดทำนี้ทำนี้
นี่นะคะเดี๋ยวหนูจะประมาณหนูจะทำเองหนูจะทำเอ
อย่าทำเองนะคะ
ง
บอกบอกวิญญาณเข้าทรงบอกปล่อยมือค่ะ
เอาอันนี้เอาอันนี้จับ
ปล่อยมือ
เออไหนลองจับกระทะดูสิคะว่ากระทะร้อนหรือเปล่า
ปล่อยจ้า
ไหนลองจับกระทะดูสิคะว่ากระทะร้อนหรือเปล่า
จับ
ลองจับกระทะหน่อยค่ะ
ไม่จ้า
ไม่จับเหรอคะโอ้โหโอเคค่ะ
นี่กลับแล้วอะ
ระวังดู
จับไหนลองจับลองจับกระทะดูว่าร้อน
กลับค่ะไม่ใช่จับ
อ๋ออ๋ออ๋อจับค่ะโทษทีค่ะ อย่าโวยวายสิคะกี้โวยวายจังเลยอะค่ะ สุกยังคะสุกยังคะ
ยังค่ะ
สุกยังคะ
ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวตั้งตาจะโชว์เอาไปเอาไปใส่จาน
ไม่ไม่สุกค่ะ ไม่สุกค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะวายวาย
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยว
วาย
เดี๋ยวต้องตาถ้ามัน สุกแล้วเดี๋ยวต้องการจะเอาเข้าจานให้
ตักใส่จานค่ะ
เดี๋ยวเอาลงจานเลยนะคะ
ตักดีๆลูก
ตักดีนะคะ ถ้าหกโดนเปี้ยนะคะป๋าบอกเลย
วิญญาณ
อันเชิญวิญอันเชิญวิญญาณมาค่ะ
เดี๋ยวหนูทำ
อันเชิญวิญญาณมา เฮ้ยโอ้โหยอดเลยว้าวทำไมไข่มันถึงน่ากินขนาดนี้คะ
ระวังมือ
ทำเองค่ะ
ทำเองค่ะไหนลองจับกระทะดูสิกระทะร้อนหรือเปล่า
ระวังมือมัน หนูกดใกล้ไอ้นี่เกิน
ไม่ค่ะ
ไม่จับเหรอคะ อะไรคะเนี่ย
วิญญาณ
สุดยอดเลยค่ะ วิญญาณช่วยตักค่ะ ไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นคนข้างหลังค่ะ หนูทำเองล้วนๆคนเดียวเลยค่ะ คนข้างหลังไม่เห็นค่ะ
นี่ค่ะนี่
คนข้างหลังไม่ได้ทำค่ะ หนูทำเองคนเดียวเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เอ้ยโหโชว์วิญญาณเหรอคะ
นี่ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ไข่น่ากินแต่โชว์ไข่ค่ะ
ระวังร้อนร้อนหนูมัน
ตั้งชื่อเมนูหน่อยค่ะ
เมนู
ไข่เจียวต้องตาทำเองห้าเปอร์เซ็นต์บ๊ายบายหนึ่งที
ตั้งแต่ บ๊ายบาย